สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ เสียงที่เราได้ยินอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะทำให้เราดำเนินกิจกรรมแล้วก็แสวงหาความเพลิดเพลินได้ แต่ทราบไหมคะว่าเสียงในระดับต่างๆกัน อาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับหูแล้วก็สุขภาพของเราได้ วันนี้เราไปคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเสียงกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้อีฟอยู่กับคุณหมอณรงค์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ผลกระทบของเสียงดังที่มีต่อสุขภาพเราเนี่ยคืออะไรคะคุณหมอ
ถ้าเราได้ยินเสียงดังๆ ก็เปรียบเสมือนเราใส่สิ่งเร้าเข้าไปที่ปลายประสาท
ค่ะ
การถูกสิ่งเร้านานๆ มันก็จะทำให้พื้นที่ตรงนั้นน่ะรับเสียงเนี่ยแย่ลงก็เหมือนเรียกว่าหูตึงหูดับไป
อืม
หูดับมันก็จะมีว่าดับแบบชั่วคราวหรือถาวร
ชั่วคราวค่ะ
พวกที่โดนดังๆมากๆ ก็อาจจะโชคดีเป็นลักษณะชั่วคราว
อืม
แต่ถ้าพวกที่อยู่ในโรงงานดังๆนานๆต่อเนื่อง อันนี้ก็อาจจะไม่กลับคืนก็คือเรียกว่าหูตึงไปเลย
อืมค่ะ อย่างนี้คุณหมอมีคำแนะนำยังไงคะกับคนที่จะต้องอยู่ในที่เสียงดังๆหรือว่าเราควรจะดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ถ้าเกิดเราอยู่ในที่ที่เสียงดังนานๆ หรือเราใช้หูฟัง
ค่ะ
เราก็ควรจะปรับลดวอลลุ่มลง
อืมค่ะ
อันที่สองระยะเวลา ถ้าเราจะต้องอยู่กับเสียงนั้นนานๆ เราก็อาจจะต้องใช้เครื่องช่วยป้องกัน อย่างเช่นที่ครอบหูหรือที่อุดหู
อืม คุณผู้ชมควรจะหลีกเลี่ยงสภาวะแวดล้อมที่มีเสียงดังๆ หรือถ้าหากจำเป็นจริงๆ ก็อย่าลืมหาอุปกรณ์ป้องกันนะคะ สำหรับใครที่ชอบฟังเพลงดังๆ เพราะคิดว่าเร้าใจแล้วเราก็อย่าลืมเปลี่ยนพฤติกรรม เพราะอาจจะทำลายโสตประสาทของเราได้ค่ะ อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี อย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ที่สำคัญสามารถพูดคุยกับเราผ่าน Facebook Fanpage ที่สุขภาพแจ๋ว วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ